อัปเดตกันหน่อยนะครับ กรณีของพระที่ออกมาเปิดวอร์กับฆราวาสเนี่ยนะครับ เห็นกันแบบจะในโซเชียลก็จะมีพระสันตินะครับ ที่มีการท้าตีท้าต่อย แล้วก็ออกมาปฏิเสธเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เกี่ยวข้องมันเป็นการตัดต่ออ่ะก็แล้วแต่กันละกันก็แก้ไขแก้ตัวไปนะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือพระปีนเสาพระปีนเสาเนี่ยได้มีการสัมภาษณ์สดๆใน TikTok กับทนายพัฒน์นะครับ แล้วก็มีข้อความบางช่วงบางตอนที่บอกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นคนชั่วช้า แล้วก็โอ้โหไล่ยาวเลยอ่ะทุกคน อันเนี้ยมันเอา ยังไงกันดีครับพี่น้องครับทำไมถึงใช้ความรุนแรงขนาดนี้ และมีการฟันธงว่าชั่วช้าสามานอะไรประมาณเนี้ย ผมฟังดูแล้วก็รู้สึกว่าหนึ่งคือไม่อยากเห็นภาพของพระออกมาเปิดสงครามกับฆราวาสจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ควรจะ ทำกันไปในทางลับ ทุกคนนึกออกไหมทำกันในทางลับคือถ้ามันผิดก็ตำหนิติเตียนกันในทางลับ และก็จับมือในการเผยแผ่ศาสนาคู่ขนานไประหว่างฆราวาสกับพระไม่อยากให้มีภาพแบบเฮ้ยขึ้นเวทีหรือเปล่าราชดำเนินลุมพินีนะตัวต่อตัวไหมหรือก็แบบเฮ้ยอาจารย์เบียร์ชั่วช้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็ พูดยาวเลยนะครับอ่ะลองไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับ ที่พระปีนเสาได้ให้สัมภาษณ์กับทนายพัฒน์และ คุณผู้ชมทุกท่าน บรรดา FC ที่ดูเคนโดอยู่เนี่ยก็ไปตัดสินกันเอาเองนะครับว่า ควรจะยังไงควรจะไปในทิศทางไหน หรือเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ไม่อยากให้เกิดการเปิดวอร์หรือว่าทะเลาะกันนะครับ อยากให้เผยแผ่ศาสนาทั้งในมุมฆราวาสและในมุมของพระสงฆ์คู่ขนานกันไป แบบนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์มากกว่า ดีกว่าจะมาตีกันใช่ไหม
อาตมาคุยกับหลวงตาสินทรัพย์น่ะบอกว่าเบียร์เนี่ยฉลาดแต่เรื่องชั่วๆทำชั่วๆพูดชั่วๆนะ คือพูดแล้วเนี่ย ทำไมอาตมาถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าสิ่งที่มันผลที่มันเกิดขึ้นจากการสอนธรรมของโยมเบียร์ก็คือ คนเนี่ยจิตใจหยาบช้าโหดร้าย
แน่พระอาจารย์ก็ไปว่าแต่เขา
นะฮะ รุนแรงไม่คือโยมทนายพัฒน์เข้าใจมาว่าสิ่งที่อาตมาประสบพบเจอตลอด2-3 เดือนที่ผ่านมาก็คืออาตมาเป็นผู้ถูกกระทำอาตมาเป็นผู้เสียหายนะอาตมามีตัวอย่างจะเห็นว่า FC ของ คนตื่นกระโถนที่เข้าไปในไลฟ์ของอาตมาเนี่ย เขาพูดจา บิดเบือนใส่ร้าย รุนแรงข่มขู่คุกคามอาตมา ก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอ